สวัสดีครับ พบกับเราช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรา จะพานะครับไปหาอ้อยนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนอาหารให้กับพ่อใหญ่นะครับ พ่อใหญ่ก็ได้กินอาหาร มาหลายอย่างแล้วนะครับ หญ้าก็ได้กินแล้วนะครับ ต้นกล้วยก็ได้กินแล้วนะครับ แล้วก็ ไม้นะครับ ไม้ต้นกระทงก็ได้กินแล้วนะครับผม วันนี้ควานแจ็คว่าจะออกออกไปหานะครับ หาอ้อยนะครับ เพื่อที่จะมาให้พ่อใหญ่ ได้กินหวานๆนะครับบำรุงร่างร่างกายนะครับผม ควานแจ็คก็จะไปเอาอยู่ที่เดิมนะครับ อ้อยนะครับ ที่บ้านโนนจตุนะครับของ อ่าเพื่อนๆนะครับ ผมของพรรคพวกกันนะครับ ที่บ้านของ อ่าสุรามนะครับ ผม แจ็คว่าจะให้พ่อใหญ่นะครับเปลี่ยนอาหารสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะ ออกเดินทางกันเลยนะครับผม ก็ยังไม่รู้นะครับว่าอ้อยจะ เยอะนะครับ เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง ไปดูก่อนนะครับ ได้มาสัก รถหนึ่งหรือซาเล้งหนึ่งก็ยังดีนะครับ ตรงที่อ้อยอยู่ป่าอ้อยนั้นก็ไม่ไกลมากนะครับ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงป่าอ้อยแล้วนะครับผม สองข้างทางนี้ก็จะมีแต่อ้อยเลยนะครับ แต่ว่า ยังไม่เป็นลำนะครับผม เป็นลำนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้องไปตามหาเจ้าของก่อนครับ ตรงนี้ก็เป็นบ้านสวน อากาศและธรรมชาติดีมากเลยนะครับ เจ้าของอ้อยอยู่ไหนเนาะไหนเจ้าของเขาอยู่ไหนพัด ไม่ได้ปลูกเป็นไร่นะครับ ปลูกไว้แต่บริเวณข้างทางนะครับ รับ ใส่อ้อย โอ้ เจ้าของอ้อย <laughs> เจ้าของอ้อยยังลุกนอนไม่ตื่นเลยนะครับผม สวัสดีครับ นี่ครับเสียรามสวัสดีครับผม เจ้าของอ้อยนะครับ โอ้รถไล่เถอะ รถขึ้นไล่เถอะ รถเยอะแยะมากมายเลย แจ็คเขาขึ้นมาไหมเดี๋ยว มีดก็ไม่ได้มาไม่ลืมไหม มาตัดอ้อยลืมมีดอีกนะครับ มาถึง มาถึงครึ่งทางแล้วครับ ผม มาหอดครึ่งทางแล้วว่าลืมมีดโอ้ ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ เสียราม ไปทางไหน ขับมาเซ็นมาเลย ครับ <laughs> ขับรถมาไหม เดี๋ยวตามไปดูอ้อยกันนะครับ ว่าเยอะไหมครับ ตรงนี้เราก็มาตัดทุก ทุกครั้งเลยนะครับ ผมตัดประจำนะครับ ก็คนนี้แหละครับที่ให้อ้อย สลามนี่แหละครับ ประจำอยู่ที่สนจตุ ช่วงนี้บ่ค่อยมี การมีงานบอกคือพักผ่อนเลย นักเสมอบ่ช่วงนี้ นี่ครับอ้อยโอ้ นี่ครับเราต้องคัดเอาตัวที่ล้มนะครับผม เอาตัวที่ล้ม ตัดให้เลยบ่นี่ โอ้หนูกัดบ่ โอ้หนูกัดนะครับ หนูเยอะนะครับผม หนูกับอ้อยนี่ถือกันเป็นยังแล้ว เออฮะ จอนั้นแล้ว ก็จะปลูกเฉพาะข้างๆนะครับไม่ได้ปลูก ไม่ได้ปลูกเป็น เป็นไร่เป็นอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่ก็ เวลาช้างไม่มีกินนะครับ เขาคนนี้แหละครับผมก็ให้อ้อยประจำนะครับโทรมาทีไรก็ให้ตลอดนะครับ รูปหล่อแล้วยังใจดีอีกเออ รูปหล่อและใจดีด้วยนะครับ นี่ครับผมเจ้าของอ้อยตัดให้อีกต่างหากครับ โอ้สุดยอดเลย เราจะเอาไปให้พ่อใหญ่กินนะครับ มันอาจจะไม่เยอะหรอกนะครับผมแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้เปลี่ยนอาหารนะครับให้พ่อใหญ่นะครับได้กินอะไรที่ หลากหลายแล้วก็สมบูรณ์นะครับผม นี่สักประมาณสักครึ่งซาเล้งหรือว่าซาเล้งหนึ่งนี่ผมก็คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้ว กับการเปลี่ยนอาหารของพ่อใหญ่ครับ เดี๋ยวจะให้ เจ้าของอ้อยตัดแล้วผมจะแบกขึ้นรถนะครับคุณแม่ครับ เดี๋ยวรอติดตามตอนเต็มรถแล้วก็ ตอนที่เรากลับไปเอาให้พ่อใหญ่นะครับว่าพ่อใหญ่จะชอบไหมนะครับผม รอติดตามนะครับ จะเอาอ้อยขึ้นรถรอไปก่อนนะครับผมเรื่อยๆนะครับ ใส่อยุวะรถนึง ไปไปยกว่าไป อ้อยลำใหญ่มากเลยนะครับผม นี่ครับโอ้ เดี๋ยวเทียบก่อนนะครับ เข้าแขนเลยครับนี่ ข้าวเหนียวก่อนครับ ข้าวเหนียวก่อน
สีสำรองหนึ่ง
พันสีสำโรงหนึ่งนะครับเจ้าของอ้อยว่า อ้อยนี้พันสีสำโรงหนึ่ง ลำใหญ่มากครับ เราก็จะเอาขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ลำเลียงขึ้นน่าจะ เต็มรถซาเล้งหนึ่งพอดีเลยครับ โอ้ยังไงลำใหญ่เลย ลำใหญ่มากเลยนะครับเป็นป่าเลยโอ้ย เป็นแถวเลยนะครับ นี่ก็ใกล้จะเต็มรถแล้ว น่าจะได้ค่ำหนึ่งหรือว่า คืนหนึ่งพอดี โอ้อ้อยลำใหญ่มาก เจ้าของอ้อยว่าพันสีสำโรงหนึ่ง เจ้าของอ้อยนี่ รอแล้วยังใจดีอีกโอ้ตัดอ้อยให้อีกนะครับผม โอ้ ใจดีมากเลย เอาพัดมายกขึ้นพี่ ตัดไปเรื่อยๆนะครับเอาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม เราจะเอาตัวที่ล้มเนาะไม่ว่าหลับ ตัวที่ยังไม่ล้มเรายังไม่ตัดนะครับ เพราะ
มันไงเกิด
ยังไม่แก่ให้แตกใหม่ มีล้มแล้วก็ หนูเนาะหนูกัดเนาะหลามเนาะ หนูกัดนะครับหนูกัดเยอะมาก คนมาตัดอ้อยก็ลืมมีดด้วยเจ้าของ อ้อยก็ให้ทั้งมีดนะครับแล้วก็ ตัดให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะลำเลียงนะครับยกขึ้นเรื่อยๆเต็มรถแล้วเราก็จะเอาไปให้พ่อใหญ่กินกันนะครับ รอติดตามนะครับ ตอนที่เราไปถึงพ่อใหญ่กันนะครับผมตอนนี้ขอ อนุญาตเอาอ้อยขึ้นให้เต็มรถก่อนนะครับผม ครับตอนนี้ก็เต็มรถแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมัดจะอะไรให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะเดินทางกันเลยนะครับ แล้วจะก่อนครับ แล้วจะก่อน
สี่ห้าก้อน ได้เที่ยวหนึงอยู่
เอาขึ้นครับ ผมก็อยู่อยู่เลย ผมก็อยู่เลย ตอนไหวพี่ก็ตอนตอนตอนขึ้นมา เอาขึ้นมาพี่ ดึงมาดึงแห้ง เออ ดึงดึง โอ้โหก็จะดีสิก็ดิ
อีกหนึ่งมันยาวดิ
ไปเต็มรถแล้วครับผม ขอขอบคุณไปทาง เจ้าของอ้อยด้วยนะครับเสียรามนะครับผม ได้อ้อยเต็มหนึ่งคันรถเลยวันนี้นะครับ ไปเดินทางกันเลย พัด ไป พัดกลับไป ไป รอกินได้เลยพ่อใหญ่ นี่แหละครับผมอะไรที่ หาได้ให้ช้างกินแล้วช้างอิ่มแล้วก็ช้างมีความสุขแล้วก็ หาให้ได้นะครับผม ระยะทางก็ไม่ไกลมากนะครับมันสักสองกิโลนะครับ เต็มรถแล้วเราก็จะกลับบ้านกันเลย เอาไปให้พ่อใหญ่ได้กินกันครับน่าจะ ค่ำคืนหนึ่งพอดีนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามนะครับตอนถึงพ่อใหญ่กันนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงหลักของพ่อใหญ่แล้วนะครับผม นี่ครับพ่อใหญ่ก็ยืนรออยู่นะครับ อ้อยนี่ลำใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับลำอ้อยเดี๋ยวผมเทียบกับแขนดู โอ้เท่าแขนเลยนะครับ พ่อใหญ่น่าจะชอบนะผมว่า เอาเดี๋ยวให้พ่อใหญ่ลองชิมก่อนนะครับว่าพ่อใหญ่ชอบไหมเอายอดขาสวยๆก่อน ครับเร็ว ขอบคุณครับขอบคุณครับสวยๆก่อนอีกทีหนึ่ง ครับโอ้เอา ลองดูดิว่าจะปลอบแปะปลอบแปะกรอบไหม เอาชิมดู ผมคิดว่าพ่อใหญ่น่าจะชอบเลยครับ ขั้นแรกก็กินยอดก่อน เดี๋ยวมารอดูตอนพ่อใหญ่หักหักกินลำนะครับว่าจะเสียงดัง ขนาดไหนนะครับผม เอากินเร็ว นี่เลยครับผมวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับผมเช้ามาก็คิดหาแต่อาหารช้างนะครับ หาหญ้าให้ช้าง เห็นเขากินอิ่มนะครับ นอนหลับร่างกายแข็งแรงแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วก็ สบายใจนะครับ หาหญ้าหาอ้อยมาแบบนี้นะครับเห็นเขากินดีนะครับผม เห็นเขาชอบเราก็หายเหนื่อยนะครับ อะไรที่พอหาได้นะครับ ที่ช้างชอบกินนะครับคนเลี้ยงช้างอย่างเราก็ไม่นิ่งนะครับผมไม่นิ่งนอนใจก็ จะต้องออกไปหานะครับผมจะใกล้หรือไกลก็ต้องไปนะครับ ไม่ยอมให้ช้างอดแน่นอนนะครับคนเลี้ยงช้างแต่ละคนนะครับผม นี่ก็เป็นของหวานนะครับในรอบ หลายสัปดาห์นะครับ ที่ยังไม่ได้กินเลย ส่วนมากก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับแล้วก็เป็นหญ้านะครับ แล้วก็เป็นต้นไม้กิ่งไม้นะครับผม วันนี้ได้บำรุงอ้อยหวานๆนะครับ คิดว่าพ่อใหญ่คงจะชอบนะครับผม ก็ขอบคุณไป ยังเจ้าของอ้อยด้วยนะครับขอบคุณเสี่ยรามนะครับ เสี่ยรามหรือว่าเพื่อนรามนะครับผมที่ ให้อ้อยนะครับมาหนึ่งรถซาเล้งนะครับเพื่อที่จะให้พ่อใหญ่ได้กินนะครับผม ขอให้ เพื่อนรามนะครับหรือว่าเสี่ยรามนะครับสุขภาพแข็งแรงแล้วก็แล้วกันนะครับเนาะให้ร่ำให้รวยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ไปตัดอ้อยไม่พ่อใหญ่นะครับได้เปลี่ยนอาหารได้กินของหวานๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณแม่ที่กดติดตามและคอยให้กำลังใจด้วยดีตลอดมานะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับควานแจ็คจะพาไปตัดอะไรไปหาอะไรนะครับผม รอติดตามชมในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ